พ่อแม่ลูกมากินบุฟเฟ่ต์แต่ขอจ่ายแค่แต่ขอจ่ายครึ่งเดียว เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์ลูกค้ากันสนั่นโซเชียล เมื่อทางเพจร้านอาหารแห่งหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยหลังลูกค้ามากินบุฟเฟ่ต์ชุดหัวละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทานไปได้ ห้าสิบ นาที แต่ขอจ่ายครึ่งเดียว อ้างสามีไม่กินเนื้อ โดยทางเพจได้เผยว่าลูกค้ารบกวนกลับมาจ่ายเงินด้วยนะครับ สาขาเซ็นทรัลศรีราชา เนื่องจากวันนี้มีลูกค้าผู้ใหญ่สองท่าน เด็กเล็กหนึ่งท่าน เลือกทานอาหาร หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท นั่งทานเนื้อวัว ซาซิมิหลายเซต และอาหารทะเลต่างๆมากมาย ของราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท กินไปได้ ห้าสิบ นาที แล้วลูกค้ามาแจ้งกับพนักงานว่าแฟนที่เป็นฝรั่งไม่ทานเนื้อ จึงขอเปลี่ยนราคามาเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท พนักงานจึงตอบไปว่าเปลี่ยนไม่ได้แล้ว เพราะลูกค้าทานไปแล้ว ห้าสิบ นาที ลูกค้าไม่ยอม ทางน้องพนักงานจึงบอกว่างั้นคิดเป็นราคาอาลาคาร์ทของอาหาร หกร้อยเก้าสิบเก้า บาททั้งหมด หนึ่งพันหกสิบ บาท ของอาหารที่ลูกค้าทานในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่รวมของทานเล่น หรือหมูต่างๆในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลูกค้าไม่ยอมจ่าย แต่กลับให้ ห้าร้อย บาทแล้วเดินออกไปเลย น้องพนักงานจะเดินออกไปตามให้มาจ่ายเงินก็ไม่ทัน เพราะเหตุเกิดไวมากๆ จะเรียกรปภ.ให้มาช่วยก็ไม่ทัน เพราะต้องมีใบแจ้งความก่อน รบกวนลูกค้ากลับมาจ่ายเงินด้วยนะครับ ซึ่งต่อมาทางเพจยังได้ออกมาอัปเดตว่า อัปเดตครับ ได้มีการติดต่อจากลูกค้าแล้วนะครับในวันนี้ตอนแรกได้มีการนัดคุยกันที่สภ.ศรีราชา เวลา สิบห้านาฬิกา แต่ได้มีการขอเลื่อนไป เปลี่ยนเป็นช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ ขอบคุณลูกค้าและทุกๆท่านมากนะครับ หลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกแชร์ลงในโลกโซเชียล ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบว่า หน้านี้ต้องหนาเบอร์ไหนคะ ไม่ทันเนื้อน่าจะรู้ตั้งแต่นาทีแรกแล้วค่ะ ห้าสิบ นาทีรู้ตัว นานไปนะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหกร้อยเก้าสิบเก้า มีเนื้อมีทะเล แพ้ทะเลแต่กินเนื้อก็จ่าย หกร้อยเก้าสิบเก้า ไม่กินเนื้อกินทะเลก็ หกร้อยเก้าสิบเก้า จะมาหัวหมองี้ไม่ได้จ้า คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าให้ ห้าร้อย ล้านหมูกระทะยังขาดทุนเลย งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันรับไม่ได้เลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณค่ะ